หน้าคุกใหญ่หน้าคุกใหญ่
อีกคนนึงอ่ะใคร
หน้าคุกใหญ่มาหน่อยหน้าคุกใหญ่ปืนมันมาคนเดียว
กำลังไปพี่กำลังไปพี่กำลังไปกี่ตัวกี่ตัวเยอะเปล่าเยอะเปล่าเยอะเปล่า กำลังไปกำลังไปพี่ไปไหนต่อไปไหนต่อพูดเรื่อยๆโอเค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 
ล่วงแล้วหน้าคุกเลย
ตัวหมูตัวหมู
มาแล้วพี่มาแล้วพี่
มาหน้าคุก
มาหน้าคุกนี้มาหน้าคุกนี้มาหน้าคุกนี้ ตีได้นะตีได้นะตีได้นะ
คุกมีเคสหนึ่งนะคมดะ มันเลี้ยวขวาไปนี่
เฮ้ยมันล่วงมันล่วงมันล่วง ตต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 ตเฮ้ยดึงศพไม่ได้คุณตำรวจ คุณตำรวจมันดึงศพไม่ได้ ดึงศพไม่ได้
ชุบยังมีชุบยัง
ซุบหน่อยคุณตำรวจซุบหน่อยผมดึงศพไม่ได้อ่ะเฮ้ยผมดึงศพไม่ได้อ่ะ
มาช่วยหน่อยได้ไหมนะคุกเลยตำรวจเขาไม่ทำ
เขาบอกว่า
ดึงศพไม่ได้คุณตำรวจเอาคุณตำรวจเอามัน เอามันสวยดึง
ตามไปตาม
กูตายคุณตำรวจกูตาย คุยมัวแต่มองข้างหน้าไอ้เหี้ย สวยสวยสวยโคตรสวย เฮ้ยทำไมมันดึงศพออกจากตัวมันไม่ได้อะเป็นไรตัวเขาบักปะ
ผมโดนต้นล็อกอ่ะ
โอเค
แอมขึ้นฮอ
อ๋อขอบคุณครับคุณตำรวจขอบคุณครับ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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขอบคุณครับ
มึงหูดับปะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยหรอพี่
ขึ้นมา
เอาผมจะออกแล้วคุณตำรวจผมจะออกแล้วผมมาช่วยเพื่อนผมจะออกแล้วครับผมมาช่วยเพื่อนครับผมจะออกแล้วครับผมมาช่วยเพื่อนครับ
ออกเลยนะคะ
ครับได้ครับได้ครับได้ครับ
โอเคโอเค
ไฟป่ะไฟป่ะตรงนี้ไฟไหมตรงนี้ไฟไหมเข้าเคอร์ฟิวนะไม่ไฟออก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 
ตำรวจเยอะตำรวจเยอะ
มันอุ้มไม่ได้มันอุ้มไม่ได้มันอุ้มไม่ได้
เออมันมาวุ่นมันมาวุ่นกลับไปช่วยเพื่อนต่อกลับไปช่วยเพื่อนต่อไม่คุ้ม
รอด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 ศพรอดแล้วศพรอดแล้ว
ไล่ต่อไล่ต่อเนี่ยหน้าคุกหน้าคุกเสาอากาศเสาอากาศเสาอากาศศูนย์จัดศูนย์จัด
มันหน้าคุกนะ โดนอยู่หน้าคุกโดนอยู่หน้าคุกโดนอยู่
เสาอากาศเสาอากาศเสาอากาศศูนย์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 
เฮ้ยจะชนทำไมอ่ะ มันกำลังปั้มอย่าชน
โทษทีพี่โทษทีพี่โทษที
เฮ้ยใครโดนชุบตรงไอ้เนี่ยตรงอุโมงค์อ่ะ
มันความแล้วปะ
นี้เขาเสียเวลาเขาเนี่ย
ฟังปะ
พังแล้วพังแล้วดำแล้วดำแล้ว
เขาบอกว่ามี6เคสแต่ตอนนี้มา5
หนึ่งวะ
ควันขึ้นแล้วพี่ปิ้งไก่แล้ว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  เพื่อนเราโดนอยู่หน้าคุกเหรอตอนนี้เพื่อนเราโดนอยู่หน้าคุกเหรอ
เพื่อนไม่พวกมันโดนจับเยอะมาก
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันลงซ่อมมันลงซ่อม
แล้วลงรถแล้ว
ผมชุบให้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  ชุบแล้ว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 
เฮ้ยแล้วใครอีก
ปล่อยตำรวจจับไปเลยออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ต้องไปนะเว้ย
มาหน่อยคนนึงใครก็ได้
ไม่เดี๋ยวผมไปก็ได้ไปให้
ไปให้
เคสนึงเพื่อนเขาอุ้ม
ขึ้นมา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 
เซนากินานะเซนากินานะ
รถติดอะมาชนให้หน่อยได้ป่ะ
ที่ไหนนะพี่เด้อ
ตู้ประชาชนนะขอเบอร์คน
ไออุโมงค์ที่ไปอ่ะ
ไม่แล้วตรงหน้าคุกเนี่ยเพื่อนเราโดนปะ
ไม่โดนพี่ไม่โดน
ไม่เพื่อนเราตายสองเพื่อนเราตายสองแต่เขาเอาศพเพื่อนเราตายสี่เลยมาชุบนี่หน้าคุก
เขาอุ้มไม่ได้
ไม่เขาออกไม่ได้เขาโดนจับหมดเลยรีบมาชุบตายหมดเลย
อยู่ตรงไหนวะ
มาแล้วมาเพิ่ม นะ
เหมือนเพื่อนเราจะโดนล็อกมือมั้งเนี่ย
ไม่รอก่อนพี่รอก่อนรอให้ตำรวจปิดวงก่อนรอ
ไม่อยู่นอกวงพี่อยู่นอกวงพี่อยู่นอกวงพี่อยู่นอกวง รีบชุบรีบชุบรีบชุบเขาโดนล็อกมือเยอะเขาโดนล็อกมือเยอะ
ไม่ถ้าใครไม่ใช่ปืนอ่ะ หรือไม่คันเดียวพอ
ไม่เขาทั้งนั้นเลยพี่น่ะ
โดนล็อกมือพี่โดนล็อกมือป่ะ
จับไม่ใช่หรอ
ไอจีก็ส่งจีให้แล้วนะ
ไม่มีตำรวจ
ไม่มีตำรวจเลยไม่มีตำรวจเลยเขา
หน้าคุกเพื่อนเราตายเป็น10เลยเขามาปิดตัวชุบ
เขาไฟกับตำรวจนะเขาไฟกับตำรวจนะฮัลโหล
ไปชุบ
ไฟตำรวจนะเขาไฟตำรวจนะ
เฮ้ยเพื่อนจะโดนปิดนะคุกมาหน่อยเร็วเร็ว
ไหวพี่ต่อไหว
เขาไฟตำรวจ
มา
มา
บอกไงวะ
ไหวเล่นได้เล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลยไหวเยอะเราเยอะกว่าเยอะ
เปลี่ยนมือ
ไหวเปลี่ยนมีดยัดเลยไหวเลยนะครูไหวชิว
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมันเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมันเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมัน
อย่าดิอย่าดิอย่าดิอย่าช่วยกูดิอย่าช่วยกูดิอย่าช่วยกูดิ
เปลี่ยนมีดจุ่มไปเลยชุบไปเลยจุ่มชุบไปเลย เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดให้หมดเลยถือมีดถือมีดให้หมดถือมีดให้หมดมึงถือมีดให้หมดเลยตรงเนี้ยถือมีดให้หมดเลย
เออไม่อุ้มไม่ได้วะเป็นไรวะ
ทำอุ้มในคุก
ไม่พี่แต่มัน
มึงฟังนะมึงฟังนะฝั่งซ้ายเข้ามาฝั่งซ้ายเข้ามา
มันจะโดนลูปฟรี มันโดนลูปฟรี
ไม่อุ้มได้ปะอุ้มได้ปะอุ้มไม่ได้หรอ
อุ้มไม่ได้
อุ้มไม่ได้ออกดีกว่าอุ้มไม่ได้ออกดีกว่าไหม
ต่อรองไงมันต้องชุบอยู่แล้ว
อุ้มไม่ได้ออกเลยอุ้มไม่ได้ออกเลยอุ้มไม่ได้มึงออกเลย เอาไอ้เหี้ยเพื่อนไม่ใส่แล้วเพื่อนไม่ใส่แล้วอ่ะเพื่อนไม่ใส่ก็ใส่เพื่อนไม่ใส่ก็ใส่ดึงมันมากันน่ะดึงมันมาเล่นเลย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  เยอะไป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 
สองหนึ่งพอสองหนึ่งพอ
ลุงตายเนี่ยลุงตายเนี่ยลุงตายเนี่ย เอาอีโมลุงนี้มึงอีโมลุงนี้
อย่าเขาไปถึงนี้นะ
รถหน่อยดักบนรถหน่อย
รถมีไม่กี่คัน
พี่เพื่อนไอ้เหี้ยลุงแกผิวจังวะ เอาดิ เออ คนแก่คนเดียวมึงปิดลุงปิดไม่ลงหรอ
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเพื่อเราต้องไปช่วยเพื่อนเยอะ
ไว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 เยอะเยอะไปเล่นกันสองคนพอไหมปืนไม่มีหรอปืนนะปืนไม่มีหรอ
มาเล่นหน้าคุกมาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้
ปืนไม่มีหรอปืนอ่ะปืนไม่มีหรอปืน
ดักรถนี้ดักรถมึงดักรถเลยมึงดักรถมึงดักรถ
ปืนไปไหนปืน
ใครชนเฮียอะไรมา
อย่าไปตีตำรวจอย่าไปตีตำรวจอย่าไปตีตำรวจตำรวจเขาจะมาช่วยใครเรา
ปล่อยเขาตีตำรวจอย่างเดียว
มึงสวยเอาให้หมดเอาหมดเอาหมด เวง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 มานี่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 
ไม่ได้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 
จะได้ไม่ทรมานลุงถอดของออกเลยจะได้ไม่ทรมาน
ระวังระวังไม้ระวังไม้เบาหน่อย
ตายตายตายเพื่อนกูตายตาย สวยลุงแกตายยัง ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ใช่ไหม
มันอุ้มไม่ได้ว่ะ มันห่อได้ป่ะแล้วมันห่อได้ป่ะ
โค้มาเล่นปืนโค้มึง
อุ้มได้แล้วข้างหน้าอุ้มได้แล้วข้างหน้าอุ้มได้แล้วออกไป
ออกไปดิอุ้มออกดิ
อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้ตรงนี้อุ้มไม่ได้ข้างนอกอุ้มได้
ไม่ต้องตีตำรวจ
ไอ้ชิดลุงแกผิวจังวะ ว่า
อุ้ยนิดเดียว
สวยสวย
ไล่ปืนไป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 
ยิงไปยิงไป
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยกลับไปเล่น
ถือแซกหน่อยกระโดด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 หน่อย
กูเตะศพได้กูเตะศพได้กูเตะศพได้
สวย
สวย
ตาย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 ลุงตายแต่อุ้มไม่ได้ลุงตายแต่อุ้มไม่ได้สวยไปหาเพื่อนต่อไปหาเพื่อนต่อไปหาเพื่อนต่ออุ้มไม่ได้ไปหาเพื่อนต่อ
ไม่ฟังนะเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเขา
เฮ้ยมันห่อได้นะเว้ยมันห่อได้นะเว้ย
มันห่อทิ้งได้เฉยๆพี่เปลือง
ห่อไปแล้วว่ะ
รอเขาไปลง
แคนไม่ได้แคนไม่ได้ ไปไปไปรีบไปรีบกลับไปช่วยเพื่อนรีบกลับไปช่วยเพื่อนยัดไปแล้วกลับไปช่วยเพื่อน
ของมีคมของมีคมยัดยัดยัด1 2 3เอา1 2 3จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
จึ๊กอยู่ตรงนั้นที่มันไม่ใช่เขตหน้าคุกอะมึงห่อแล้วไปเลย ไปซ่อมรถมา
ห่อได้ห่อนะห่อได้ห่อนะแต่ว่ามึงจะห่อตัวนี้มันอุ้มไม่ได้นะ จะตายแล้วมึงปิดดิปืนไปไหนวะปืนไม่มีหรอปืนอ่ะปืนไม่มีหรอ
กลัวแล้วครับพี่ ผมเลยครับพี่ผมกลัวแล้วครับพี่
ฮัลโหลหน้าคุกอะมาเล่นกับ
กลัวแล้วครับพี่กลัวแล้วครับพี่ผมกลัวแล้วครับพี่
เพื่อนอยู่ข้างนอก
นี่ปิดยากเหรอวะ
กลัวแล้วครับพี่กลัวแล้วครับพี่
ฮัลโหล
ปืนกูไปอยู่ไหนหมดวะ
กลัวแล้วครับพี่ผมกลัวแล้วครับพี่
ปืน
มึงก็ได้แค่
กลัวแล้วครับพี่กลัวแล้วครับพี่
แอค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 จัดแอคจัดไอ้เหี้ยนี่แอคจัด
แอคเลยครับพี่แอคเลยครับพี่พี่ตัวแอคเลย
แอคจัดแอคจัดไอ้คุย
คุยกันดิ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 
เมื่อไหร่เดี๋ยวพี่เมื่อไหร่พี่
เฮ้ยปืนเราไม่มีแล้วหรอปืนอยู่นะโคกปืนหมดแล้วหรอปืนอะ มายิงหน่อยได้ไหมมันปิดไม่ลงหน่อยมายิงหน่อยได้ไหม ข้างคุกเนี่ยข้างคุกเนี่ยมายิงหน่อย
ศพอยู่ข้างนอกศพนึงศพอยู่ข้างนอกศพนึงเต้าหน่อย
ไอ้โจ้มาเอาไม้ห่อดิโจ้
ปืนไม่มีวะ
มันอุ้มไม่ได้อะ
คุยกันดิคุยกัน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 
บอกเพื่อนเข้าวอดิมึงตะโกน
ตายตาย ปล่อยเลยฟังหน้าคุกปล่อยไม่มีประโยชน์แล้วไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้มึงห่อไปมันก็ดึงเคสให้เพื่อนเปล่าๆตอนนี้ไปช่วยเพื่อนดีกว่า
ไม่ใช่หมายถึงเฉยๆว่ามันมีเคสที่เอา
เจอที่ไหนก็ตีเขาที่นั่นไปเลยตอนเนี้ย
เราต้องคุมอย่าให้เพื่อนเขามารีนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เลยนะเว้ย เขาตายเยอะแบบเยอะมาก
ไม่เป็นไรพี่ปล่อยไปเลยเราไปหาช่วยเพื่อนดีกว่า
เอาวอลหน่อย
เอาจริงอ่ะให้ปืนไปช่วยก็ได้แล้วเราคุมตรงนี้ก็ได้นะให้เขาแบบ reset ไปช่วย
ไปส่งพาวหน่อยครับไปส่งพาวหน่อย
ไม่งั้นเขาถ้าเขาเกิดได้เขาก็ไปช่วยตีตำรวจอยู่ดีนะ
ถ้าเราห่อ
พี่ชวนรถให้ผมเลยดิ
เขาจะไป
ไม่ได้ห่อพี่ไม่ได้ห่อแค่
ไม่มันมีคนห่อเลยพี่ประเด็น
ห่อมันนะสาม
ทิ้งบ้า
ไม่ใช่มันมีเคสที่
มันมีพาวอยู่นะคุกมี
ที่มันวางอยู่บนพื้นแล้วดึงไม่ขึ้น
ไม่ผมตอนแรกไอ้ฟังแค่นั้นไปช่วยเพื่อนดีกว่าไปช่วยเพื่อนดี ว่าปล่อยไปเลยไม่เป็นไร
ปืนไปเลย
คุกมันทำอะไรไม่ได้ปล่อยไปเลย
พาตรงนี้ไปต่อ
ตำรวจชุบเลยครับ
ขึ้นเขาแล้วนะพี่ขึ้นเขาแล้วนะ
ตำรวจชุบเลยครับ
ผมมีศพหนึ่งอ่ะที่แต่ผมห่อมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยที่พี่แจ็คเดอะริปเปอร์เหรอเนี่ย
นั้นมันได้ไง
พี่โจขับรถเลย
ครับแท็ก
ทำไมพาไม่ได้ เข้ารถไม่ได้เหรอ
ใครที่ไม่มีปืนอ่ะ ช่วยกด
ตังค์ก็มีอยู่อ่ะ
ให้ช่วยตรงไหนบอกได้นะ พูดกันได้เด้อให้ช่วยตรงไหนอ่ะ
ไปที่เล่นปืนไปหนึ่งอ่ะผมไปด้วยได้ไหมเดี๋ยวเปิด
เอ้ยหมอมาชุบแล้วเอ้ยไปส่งกาลาหน่อยรถมันพาไม่ได้อ่ะ
ต่อได้ปะ
ตลาดหรือพาพี่
กาลาครับกาลา
ปล่อยไปเอาเคสเพื่อนก่อนตอนนี้
เพื่อนจะเอ่ยแล้วเพื่อนจะเอ่ยแล้วเพื่อนจะเอ่ยแล้ว save score ดีกว่าเว้ยตอนเนี้ยรอไฟหน้า
ให้สกอร์
เคสหนึ่งอยู่ไอ้นี่ไอ้บายพาส
คือแบบพาดวะ
ไม่เท่ากับว่าถือว่าตรงนี้มึงตีไปอ่ะมันก็คุ้มที่ว่าเขาไม่สามารถไปช่วยเพื่อนได้เว้ย
เพื่อนไม่ได้
ใช่
เออพอแล้วไปช่วยเพื่อนดีกว่า
เออ
พอเอาเคสเพื่อน
เพื่อน
เขื่อนไปแล้วปะขึ้นเขาเขื่อนไปแล้วปะ
ใช่เขา
ตรงอาเทน่าใช่โอเครู้เรื่อง
บึ้มเลย
เดี๋ยวผมดักสามท่อให้นะ
อยากได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.